อยากกินดีอยู่ดี อยากมีอากาศที่ดี ทุกความอยากจะเป็นจริงได้ แค่เราลงมือปลูก เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีต้นไม้อยู่ล้อมรอบ ปลูกแล้วแชร์ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่อนาคตที่เป็นจริง มาร่วมปลูกเพื่อเปลี่ยนไปพร้อมกัน ปลูกที่ใจ เปลี่ยนเพื่อเมือง ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
เปิดพื้นที่การเรียนรู้แบบตลาดวิชา ตอบโจทย์ชีวิตวิถีใหม่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ทั้งพรีดีกรี ปริญญาตรี และปริญญาใบที่สอง รับสมัครนักศึกษาใหม่ สี่ถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ หรือสมัครออนไลน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โทร ศูนย์สอง สามหนึ่งศูนย์ แปดหกหนึ่งสี่ ถึง สองสี่ เรียนที่รามคำแหง เลือกเรียนได้ในแบบคุณ
หนึ่งกิโลเมตร ร้อยกิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร เครื่องยนต์ที่คุณรักก็ยังทนทานและคงประสิทธิภาพ ให้กิโลเมตรต่อไปเป็นหน้าที่ของเรา เวนลอย ลูบริแคนระดับโลกที่ผู้ใช้ยานยนต์วางใจ เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
เจาะลึกข่าวเด่น วิเคราะห์เรื่องดัง พร้อมกรุยทางการค้า การลงทุน ตลาดอาเซียนและทั่วโลก ในแง่มุมที่คุณไม่รู้มาก่อน กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง อดุลโชตินิสากร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมง ในรายการ Global ASEAN ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า Smart News
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย ออดาร์เอ็กซ์ตร้า hair tonic และแชมพูสูตรใหม่ ช่วยลดผมบาง ผมขาด หลุดร่วงง่าย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับท่านผู้ฟังครับวันพรุ่งนี้แหละครับวันพรุ่งนี้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่เราเกาะติดนะศึกเลือกตั้งสหรัฐกันมาเรียกว่าแบบมาราธอนตลอดสองปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตลอดสี่ปีการทำหน้าที่ผู้นำสหรัฐของโดนัลด์ทรัมป์เวลาผ่านไปรวดเร็วจริงๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็คือเรียกว่าเป็น ช่วงสองวันสุดท้ายหรือว่าสี่สิบแปดชั่วโมงสุดท้ายก่อนการเลือกตั้ง ความเคลื่อนไหวนะครับทั้งฝากฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็โจไบเดนทั้งสองคนแน่นอนครับก็ต้องเร่งลงพื้นที่หาเสียงที่สำคัญสำคัญในรัฐที่เขาเรียกว่าเป็น swing state นะฮะหรือว่า battleground state อย่างทรัมป์เนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับในช่วงสี่สิบแปดชั่วโมงสุดท้ายของทรัมป์หรือว่าสองวันสุดท้ายเนี่ย ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าทรัมป์จะไปปรากฏตัวนะฮะตามงาน ปราศัยงานหาเสียงต่างๆถึงสิบสองเวทีฮะ สองวันสุดท้ายเนี่ยคือวันอาทิตย์นะฮะเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้วันจันทร์ทรัมป์จะลงพื้นที่ถึงสิบสองเวทีในอย่างน้อยเจ็ดรัฐหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับไล่มาตั้งแต่รัฐเพนซิลเวเนียฟลอริดานอร์ทแคโรไลนาแอริโซนาไอโอวาจอร์เจีย มิชิแกนนะครับรัฐเหล่านี้สำคัญทั้งนั้นอย่างเมื่อวานวันเดียวทรัมป์ไป หาเสียงนะครับถึงห้าเวที ในห้ารัฐด้วยกัน สวนทางกันเลยครับกับโจไบเดนโจไบเดนเนี่ย นะฮะก็ยังคง หาเสียงนะฮะแบบจัดงานเล็กๆนะครับยังคงรักษาระยะห่างตามสไตล์ยุคโควิด สิบเก้า นะฮะส่วนทรัมป์เนี่ยไม่แคร์โควิดนะฮะพูดด้วยซ้ำว่าเบื่อเมื่อไหร่จะเลิกพูดถึงเรื่องนี้สักทีเนี่ยนะครับซึ่งในความเป็นจริงคือเลิกพูดถึงไม่ได้ฮะเพราะว่าตอนนี้การระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหรัฐก็คล้ายๆกับยุโรปคือกลับมาเป็นขาขึ้นนะฮะที่สหรัฐเขาเรียกว่าตอนนี้กำลังเป็นคลื่นลูกที่สามแล้วนะครับเป็นฤดูหนาวอันหนาวเหน็บอันมืดมนเนี่ยนะครับเพราะว่าคาดว่าเดี๋ยวผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีกเป็นงานหนักของผู้นำสหรัฐคนต่อไปอย่างแน่นอนแต่ว่าฝั่งของไบเดนนะฮะฝั่งไบเดนเนี่ยก็ยังคงนะปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเรียกว่าเข้มงวดมากๆเนี่ยนะครับไบเดนก็เลยไม่ได้แบบโอ้โหเร่งเดินทางเดินสายเหมือนกับทรัมป์ไปเฉพาะรัฐที่ หวังจะกวาดชัยชนะจริงๆรัฐที่สำคัญสำหรับไบเดนแล้วก็พรรคเดโมแครตจริงๆยกตัวอย่างเช่น รัฐเพนซิลเวเนียนะครับซึ่งรัฐนี้นอกจากจะเป็น swing state นะครับที่สำคัญแล้วเพราะว่ามีคะแนนเสียงของ Electoral College หรือว่าคณะผู้แทนเลือกตั้งถึง ยี่สิบ เสียงแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นรัฐบ้านเกิด ของโจไบเดนเองด้วยนะถึงแม้ว่าปัจจุบันโจไบเดนนะครับจะอาศัยเป็นหลักเนี่ยอยู่ที่รัฐเดลาแวร์ใกล้ๆก็ตามแต่เพนซิลเวเนีย ถือเป็นรัฐสำคัญที่ไบเดนเนี่ย นะฮะหมายมั่นปั้นมือมาตั้งแต่เริ่มต้นแคมเปญแล้วนะครับรวมถึงอีกประมาณ สองถึงสาม รัฐนะครับที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่า Blue Wall ก็คือ มิชิแกน โอไฮโอนะครับเอ่อวิสคอนซินนะครับรวมไปถึงมินนิโซตาอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง Blue Wall เนี่ยนะฮะเดิมทีถูกมองว่าเป็นฐานเสียงที่สำคัญของเดโมแครตในการเลือกตั้งแต่ละครั้งแต่ว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วครับในการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันสิบหก Blue Wall เนี่ยถูกทรัมป์ทลายได้นะครับที่สองรัฐด้วยกันก็คือมิชิแกนแล้วก็วิสคอนซินทำให้รัฐเหล่านี้ไบเดนก็ทิ้งไม่ได้ครับสี่ปีที่แล้วฮิลลารีคลินตันคิดว่ายังไงเธอก็ชนะในรัฐเหล่านี้แทบจะไม่ลงพื้นที่เลยสุดท้ายเธอก็แพ้ให้กับทรัมป์มาปีนี้ไบเดนไม่เว้นครับเน้นลงพื้นที่เหล่านี้ด้วยแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวหลายเวทีเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายไบเดนได้มาพร้อมกับคู่หู คนสำคัญนะครับนั่นก็คืออดีตประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับมาปรากฏตัวพร้อมกันในเวทีช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับทีนี้พอวันพรุ่งนี้เป็นวันเลือกตั้ง ปกติก็ จะเปิดหีบนะฮะประชาชนก็จะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วหลังจากนั้นประมาณสักทุ่มสองทุ่มตามเวลาของแต่ละรัฐก็จะทยอยปิดหีบกันไปนะฮะจากฝั่งตะวันออกของสหรัฐแล้วก็ค่อยๆขยับมายังตอนกลางแล้วก็ขยับไปทางตะวันตกของประเทศคือสหรัฐใหญ่นะครับ มีช่วง time zone หรือว่าช่วงเวลาเนี่ยไม่ตรงกัน การปิดหีบเลือกตั้งของแต่ละรัฐก็จะค่อยๆทยอยปิดกันไป รัฐไหนปิดก่อนก็นับคะแนนก่อนผลคะแนนก็น่าจะออกมาเร็วกว่านะครับ ทีนี้สำหรับทั้งทรัมป์และก็ไบเดนก็คงจะไม่ได้ลุ้นอยู่กับบ้านฮะ ปกติก็จะต้องมีการจัดงานให้คนมาลุ้นด้วยกันนะฮะหรือว่าจัดเป็นเวทีนะครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้เนี่ย ไม่ว่ายังไง ผู้ท้าชิงทั้งสองคนก็ต้องแถลงไม่ว่าจะประกาศชัยชนะ หรือว่าแถลงยอมรับความพ่ายแพ้ก็ตาม สำหรับทรัมป์นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามทรัมป์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่า เอ่อทรัมป์นะฮะในคืนเลือกตั้งเนี่ยจะไปจัดงานหรือว่าจัดเวทีรอลุ้นผลเลือกตั้งกันที่ไหนนะครับ ปรากฏว่าทรัมป์ ให้สัมภาษณ์บอกว่ายังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายยังไม่รู้เลยว่าจะจัดงานที่ไหนกันแน่นะครับแต่ทีนี้ก็มีรายงานอ้างแหล่งข่าววงในของสำนักข่าว New York Times นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์เขามีแผนฮะมีแผนจะไปจัดงานลุ้นผลเลือกตั้งอยู่ที่โรงแรม Trump International Hotel ที่กรุงวอชิงตันดีซีนี่แหละ ไม่ค่อยห่างเท่าไหร่จากทำเนียบขาวนะครับแต่ในท้ายที่สุดงานนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไปแล้วน่าจะมาจัดภายในทำเนียบขาวแทนก็ด้วย หลากหลายเหตุผลนะครับสุดท้ายก็ทรัมป์ก็คงจะจัดงานที่ทำเนียบขาวแต่ว่าการจัดงานที่ทำเนียบขาวเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นงานใหญ่แต่อย่างใดนะครับเอาละฮะมาดูผลโพลล่าสุด ผลโพลล่าสุดระหว่างทรัมป์กับไบเดนนะฮะของทางสำนักข่าวรอยเตอร์ที่ร่วมทำกับ Ipsos ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ผลโพลเปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้ ปรากฏว่าไบเดนก็ยังคงนำทรัมป์แบบทั่วประเทศแบบ สม่ำเสมอต่อเนื่องเรื่อยมาจริงๆนะฮะส่วนต่างเนี่ยอยู่ตรงนี้เท่านี้เนี่ย มาหลายเดือนแล้วนะฮะล่าสุดก็คือไบเดนฮะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ คะแนนนิยมของไบเดนตอนนี้นำทรัมป์ที่ แปด จุดด้วยกัน ค่อนข้างสม่ำเสมอฮะ ตั้งแต่ตอนนู้นหลายเดือนนะฮะตอนที่ค่อนข้างชัดละว่าไบเดนเป็นตัวแทนเดโมแครตแล้วก็เทียบกับคะแนนทรัมป์ตั้งแต่ตอนนู้นฮะ มาจนถึงตอนนี้ ก็ยังคงมีส่วนต่างประมาณนี้นี่แหละ แต่ว่าในความเป็นจริงการเลือกตั้งจะชนะหรือแพ้เขาไม่ได้ดู Popular Vote เขาไม่ได้ดูคะแนนทั้งประเทศครับโพลเนี่ยไบเดนจะนำทรัมป์ห่างขนาดไหน ในระดับประเทศไม่สำคัญครับสำคัญที่ระดับรัฐต่างหากโดยเฉพาะรัฐ swing state ที่ผมบอกไปอย่างเช่น ฟลอริดา นอร์ทแคโรไลนารวมไปถึงแอริโซนาด้วย สามรัฐที่ผมบอกไปปรากฏว่าผลโพลล่าสุด ยังคง สูสีถือว่าทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนเสมอกันนะฮะไม่มีใครนำใคร อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น ถึงแม้โพลเนี่ยจะเห็นว่าทรัมป์ตามไบเดนแบบเกือบสิบจุดนะฮะหรือว่าบางโพลอาจจะมากกว่าสิบจุดด้วยซ้ำ แต่ทรัมป์ ก็ไม่ใช่เหมือนกับว่าจะแพ้เท่านั้นเนี่ยนะฮะโอกาสหนทางสู่ชัยชนะของทรัมป์ยังคงมีอยู่นะครับยังคงมีอยู่ครับในรัฐที่ผมบอกไปคือฟลอริดานอร์ทแคโรไลนาแอริโซนา ใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่สามรัฐนี้คะแนนสองคนดูจะสูสีคู่คี่กันมากขึ้นเรื่อยๆสวนทางกันกับอีกหลายรัฐนะฮะอย่างเช่นเพนซิลเวเนียฮะ เพนซิลเวเนียเนี่ยผลโพลล่าสุดของรอยเตอร์ปรากฏว่าไบเดน นำทรัมป์ห้าจุด มิชิแกนวิสคอนซินนะครับสองรัฐนี้ ไบเดนนำทรัมป์ถึงเก้าจุดด้วยกันในขณะที่ รัฐอื่นๆนะครับรัฐอื่นๆเนี่ยก็อาจจะไม่น่าสนใจมากเท่ากับรัฐเหล่านี้ มิชิแกนวิสคอนซินนะครับแล้วก็เพนซิลเวเนียสามรัฐนี้เนี่ย คือสามรัฐที่ ทำให้ทรัมป์นะครับมีคะแนนของคณะผู้แทนเลือกตั้งหรือว่า Electoral College ทะลุผ่านหลักสองร้อยเจ็ดสิบเสียงมาได้นะครับสุดท้ายเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้วทรัมป์เอ่อได้ไป สามร้อยหก เสียงของ Electoral College ด้วยกันนะครับคือเกินครึ่งเกินสองร้อยเจ็ดสิบมาสามสิบกว่าเสียง รัฐเหล่านี้ก็สำคัญนะฮะเพนซิลเวเนียมิชิแกนวิสคอนซิน สามรัฐนี้สี่ปีที่แล้วทรัมป์ชนะมาหมดแต่มาตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งสามรัฐมีคะแนนแพ้ไบเดนหมดเลยนะฮะแต่ถึงแม้ทรัมป์จะแพ้ไบเดนในรัฐอย่างมิชิแกนหรือว่าวิสคอนซิน ถ้าเกิดทรัมป์ยังคงชัยชนะในรัฐอื่นๆที่เหลืออยู่ได้ที่ตัวเองเคยชนะมาเมื่อสี่ปีที่แล้วทรัมป์ยังสามารถชนะการเลือกตั้งได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้น หลายคนอาจจะมองว่าโอ้ไบเดนยังไงก็ชนะอย่าลืมนะฮะว่าโพลเมื่อสี่ปีที่แล้วเป็นยังไงเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้วันพุธตามเวลาบ้านเราการลุ้นผลเลือกตั้งก็ยังคงต้องจับตากันแบบทุกวินาทีห้ามกระพริบตาจับตากันแบบ ใจจดใจจ่อเลยล่ะนะครับทีนี้ถ้ามาดู กลุ่มประชากรครับ เมื่อสักครู่ดูรัฐไปละนะฮะว่าแต่ละรัฐมีคะแนนนิยมทรัมป์กับไบเดนต่างกันขนาดไหนทีนี้ มาดูกลุ่มประชากรกันบ้างอย่างเช่นการแบ่งตามอายุฮะ คือในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วของทรัมป์สองกลุ่มประชากรสำคัญเลยที่ทำให้เขาชนะฮิลลารี หนึ่งก็คือกลุ่มของผู้ชาย ผิวขาวและระดับการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี อันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่นอกเมืองนะครับอยู่ในรัฐที่ แถบมิดเวสต์นะครับรัฐที่ค่อนไปทางเกษตรกรรมหรือว่าชนบทหน่อยอันนี้เนี่ยฐานเสียงสำคัญของทรัมป์เลยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุฮะอายุห้าสิบห้าปีขึ้นไป สี่ปีที่แล้วเนี่ยทรัมป์มีคะแนนเสียงนะฮะนำฮิลลารีในกลุ่มผู้สูงอายุ ถึงสิบสี่จุดนะฮะแต่กลายเป็นว่าล่าสุด ไบเดนนำทรัมป์ฮะในกลุ่มผู้สูงอายุตรงนี้ไบเดนนำทรัมป์ถึงสี่จุดด้วยกันคือพลิกสถานการณ์เลยเนี่ยนะฮะ เท่ากับทรัมป์ถ้าดูตามโพลแล้วก็ถ้าโพลตรงจริงๆเนี่ย ก็จะเท่ากับว่าทรัมป์ได้สูญเสียหนึ่งในฐานเสียงที่สำคัญให้กับไบเดนไปแล้ว ถามว่าเพราะอะไร นักวิเคราะห์ก็มองว่าสาเหตุสำคัญ น่าจะมาจากเรื่องของการรับมือการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับซึ่งโรคนี้ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวถือเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะป่วยหนักหรือถึงขั้นเสียชีวิตจากโรคนี้ ไม่เหมือนกับเด็กหรือว่าวัยรุ่นที่อาจจะไม่รู้สึกกลัวโรคนี้สักเท่าไหร่แต่ผู้สูงอายุเขาเจอผลกระทบ ไปเต็มๆแล้วก็มองว่าทรัมป์เนี่ยล้มเหลวในการรับมือแล้วก็ช่วยชีวิตของกลุ่มนะผู้สูงอายุเหล่านี้ได้ สุดท้าย คะแนนที่ออกมาก็เลยกลายเป็นว่าไบเดนนำทรัมป์ในกลุ่มผู้สูงอายุตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมบอกไปก็คือกลุ่มผู้ชาย ผิวขาวที่ไม่ได้มีการศึกษาสูงกว่าปริญญาตรีนะครับ เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยทรัมป์ชนะฮิลลารีในคนกลุ่มนี้ไป ถึงสามสิบจุดฮะต่างกันถึงสามสิบจุด มาตอนนี้ทรัมป์ก็ยังคงนำอยู่ก็จริงแต่นำไบเดนเพียงแค่สิบแปดจุดเท่านั้น สองฐานเสียงสำคัญผู้สูงอายุทรัมป์เสียให้กับไบเดนไปละในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่ง คือยังคงนำอยู่แต่นำน้อยกว่าสี่ปีที่แล้วแบบครึ่งต่อครึ่ง ส่วนกลุ่มอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะก็อย่างเช่นกลุ่มผู้หญิงผิวขาวที่มีการศึกษาสูงกว่าระดับปริญญาตรีขึ้นไป กลุ่มนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มนี้ไบเดนนำทรัมป์ถึงยี่สิบเจ็ดจุด สี่ปีที่แล้วคลินตันนำทรัมป์ สิบห้าจุดเห็นไหมฮะฐานเสียงเดิมของฮิลลารีพอมาถึงยุคนี้ปีนี้ในสมัยไบเดนเนี่ย ก็นำห่างทรัมป์ยิ่งกว่าสมัยคลินตันซะอีกนะฮะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้มี จุดยืนนะครับหรือว่า แนวคิดนะครับสนับสนุนพรรคใดพรรคหนึ่งชัดเจนไม่ได้เป็นเดโมแครตไม่ได้เป็นรีพับลิกันเป็นคนอิสระนี่แหละนะฮะการเลือกตั้งแต่ละครั้งก็ดูเป็นครั้งครั้งไปนะฮะครั้งนี้อาจจะโหวตให้รีพับลิกันครั้งหน้าอาจจะโหวตให้เดโมแครตก็ได้คนกลุ่มนี้เนี่ย เดิมทีทรัมป์ชนะฮิลลารีมาเจ็ดจุดนะฮะเมื่อสี่ปีที่แล้วมาตอนนี้ไบเดนเนี่ยมีคะแนนนำทรัมป์ในกลุ่มเดียวกันนี้ สิบแปดจุดฮะคือดูโพลเนี่ยไม่ว่าจะดูในระดับรัฐหรือว่าดูในระดับกลุ่มประชากรต่างๆไบเดนมีภาษีดีกว่าทรัมป์เยอะนะครับในการที่จะคว้าชัยในการเลือกตั้งอย่างกรณีของ Electoral College เนี่ยเขามีการวิเคราะห์กันว่าไบเดนมีหนทางเยอะมากครับที่จะชนะเลือกตั้งอาจจะแพ้รัฐนี้แต่ก็ยังมีรัฐนี้สำรองอยู่ในการกวาดชัยชนะ ไม่เหมือนกับทรัมป์ทรัมป์เนี่ยจะสูญเสีย รัฐต่างๆไปได้แค่ไม่กี่รัฐเท่านั้นถ้าเกิดแพ้ฟลอริดา เท่ากับทรัมป์แพ้เลือกตั้งไปเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าถ้าทรัมป์แพ้เพนซิลเวเนียก็จะแพ้การเลือกตั้งไปเลยคือทรัมป์เนี่ยต้องเก็บชัยชนะให้ได้เนี่ยพอๆกับสี่ปีที่แล้วในขณะที่ไบเดนเหมือนกับว่ามีหลากหลายสูตรหลากหลายหนทางในการบวกเลขคะแนนผู้แทนเลือกตั้งของแต่ละรัฐให้ได้สองร้อยเจ็ดสิบเสียงขึ้นไปนะฮะเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐเองมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับก็ต้องมาลุ้นกันไปตลอดทั้งวันที่สามก็คือวันพรุ่งนี้ยาวไปจนถึงวันที่สี่ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ แต่ทีนี้ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้เนี่ยก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งจริง ปรากฏว่าล่าสุดครับท่านผู้ฟัง การใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าของสหรัฐ ยังคงทำลายสถิติอย่างต่อเนื่องนะครับตัวเลขล่าสุดเท่าที่ตรวจสอบดูตอนนี้ มากกว่า เก้าสิบสาม ล้านคนแล้วนะฮะ เก้าสิบสาม ล้านคนนี้แบ่งเป็น ห้าสิบเก้า ล้านคน ใช้การเลือกตั้งล่วงหน้าทางไปรษณีย์ครับในขณะที่อีก สามสิบสี่ ล้านคน ใช้การเลือกตั้งด้วยตัวเองที่หน่วยเลือกตั้งแต่ถือเป็นการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ ตัวเลขนี้ มากขนาดไหน ไม่เคยมีการเลือกตั้งล่วงหน้าครั้งไหนเลยในประวัติศาสตร์ของสหรัฐที่มีคนออกมาใช้สิทธิ์ มากขนาดนี้นะครับ เก้าสิบสาม ล้านคนเข้าไปแล้ว ถือว่ามากกว่า ตัวเลขนะครับผู้ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยเกือบเกือบจะ สอง เท่า คือปี สองพันสิบหก นะครับมีคนมาใช้สิทธิ์ล่วงหน้า สี่สิบเจ็ด ล้านเสียงมาตอนนี้ เก้าสิบสาม ล้านเสียงฮะคือเกือบจะ สอง เท่าแล้วนะฮะในขณะที่คนที่มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเลย เมื่อ สี่ ปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านคน ตอนนี้เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้ว เก้าสิบสาม ล้านคนก็คิดเป็นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าประมาณ สองในสาม ของคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมด เมื่อ สี่ ปีก่อน ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการส่งสัญญาณครับส่งสัญญาณว่า ปีนี้คนอเมริกันตื่นตัวเดี๋ยวจะออกไปใช้สิทธิ์กัน มากมายมหาศาลแต่คำถามที่ยังต้องรอคำตอบก็คือว่า ในวันจริงคือวันพรุ่งนี้จะมีคนออกไปใช้สิทธิ์กันมากขนาดไหน สุดท้าย คนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า จะคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด อย่างเช่นเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับคนที่ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเทียบกับคนใช้สิทธิ์จริง อยู่ที่หนึ่งในสี่ นะถ้าเกิดปีนี้ ขนาดเลือกตั้งล่วงหน้ายังมากกว่าเก้าสิบล้าน แล้ว วันจริงเนี่ยออกมาอีกมากมายมหาศาลสมมุติรวมกันหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนเนี่ย อันนี้ก็จะถือเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดแล้วก็ถือเป็นอัตราที่ มีคนออกมาเลือกตั้งกันมากที่สุดในสหรัฐในรอบกว่าหนึ่งร้อยปี นี่คือการเลือกตั้งที่หลายคนเขานิยามว่าเป็นการเลือกตั้งที่จะกำหนดอนาคตของสหรัฐต่อจากนี้กันเลยทีเดียวแล้วก็กำหนด เอ่อ เส้นทางของสหรัฐในเวทีโลกอีกต่างหากนะครับ มาดูบางรัฐที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ากันเยอะแล้วก็มีสถิติที่น่าสนใจครับนั่นก็คือจอร์เจีย รัฐจอร์เจียเนี่ยปกติ เป็นฐานเสียงที่พรรครีพับลิกันนี้เขาเชื่อขนมกินได้นะฮะว่าไม่ว่าจะเลือกตั้งกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ยผลออกมาก็สนับสนุนผู้สมัครจากรีพับลิกันแทบจะตลอดแต่กลายเป็นว่าปีนี้ จอร์เจีย กลายเป็น swing state นะครับ ปัจจัยสำคัญที่จะชี้ชะตาผลการเลือกตั้งในรัฐจอร์เจียรัฐนี้ ก็คือ กลุ่มประชากรผิวสีครับ คนกลุ่มนี้ เดี๋ยวต้องดูว่าในท้ายที่สุดจะออกมาใช้สิทธิ์กันมากขนาดไหน ถ้าออกมาใช้สิทธิ์กันมากจริงๆ อาจจะทำให้ไบเดนชนะในรัฐจอร์เจียรัฐนี้นะครับ แล้วก็เก็บ สิบหก เสียงของ Electoral College ไปได้ สถิติล่าสุดก็คือมีกลุ่มคนผิวสีในรัฐจอร์เจียออกมาใช้สิทธิ์แล้วประมาณ หนึ่ง ล้านคนนะฮะ สี่ปีที่แล้วเนี่ยออกมาใช้สิทธิ์ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น กว่าคน ปีนี้ทะลุ หนึ่ง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย ก็สอดคล้องกันกับแนวโน้มนะฮะของคนจอร์เจียเองครับที่ออกมาใช้สิทธิ์กันนะครับที่รัฐนี้คือปัจจุบันเนี่ย สามล้านแปดแสนคนแล้วนะฮะ สามล้านแปดแสนคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ในขณะที่ สี่ ปีที่แล้วมีคนออกมาใช้สิทธิ์ทั้งหมดเลยของรัฐนี้ สี่ล้านหนึ่งแสนคนฮะคือเหลืออีกแค่ สามแสนคนเท่านั้นก็จะเท่ากับผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในรัฐจอร์เจียทั้งหมดฮะแล้วถ้าเกิดไบเดนชนะก็จะเก็บ Electoral College ไปได้อีกพอสมควรเลยทีเดียวเป็นหนึ่งในรัฐที่มีประชากรเยอะนะครับแล้วก็มาดูอีกรัฐหนึ่งคือนอร์ทแคโรไลนาครับ นอร์ทแคโรไลนานี้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันเสาร์ซึ่งเป็นวันสุดท้ายในการที่คนในรัฐนี้จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ แล้วรัฐนี้ก็เป็นหนึ่งในรัฐ swing state ที่สำคัญ ปรากฏว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาครับก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะพยายามเดินรณรงค์ไปตามท้องถนนแบบแบบสงบนะฮะไม่ได้มีความรุนแรงอะไร แต่ปรากฏว่ามีคนเผยแพร่ภาพเผยแพร่คลิปในโซเชียลมีเดียแสดงให้เห็นกลุ่มของผู้ชุมนุมเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะใช้สเปรย์พริกไทย ฉีดเพื่อสลายการชุมนุมนะฮะแล้วผู้ชุมนุมเองก็บอกว่าเขามารณรงค์การเลือกตั้งอย่างสันติทำไมถึงต้องสลายการชุมนุมด้วยวิธีที่รุนแรงขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีการเตือนล่วงหน้าจากตำรวจแบบชัดเจนแต่อย่างใดนะฮะหลังจากนั้นปรากฏว่าทางตำรวจของนอร์ทแคโรไลนานี้นะฮะก็บอกว่าพยายามที่จะเตือนแล้วนะฮะให้สลายการชุมนุมเพราะว่ากลุ่มผู้ประท้วงเหล่านี้เนี่ยพยายามที่จะปิดกั้นถนนแล้วก็สุดท้ายมีคนถูกจับกุมไปแปดคนด้วยกันนะฮะก็กลายเป็นเรื่องที่กระทบกระทั่งกันนะครับการเลือกตั้งที่สะท้อนสังคมอเมริกาตอนนี้ที่แต่ละฝ่ายก็คิดอย่างหนึ่งแล้วก็ต่อต้านอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะอย่างที่รัฐเท็กซัสก็มีเหตุการณ์วุ่นวายเหมือนกันนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ทวีตฮะโพสต์ใน Twitter นะครับเป็นคลิปวิดีโอเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นเป็นคาราวานของขบวนรถซึ่งติดธงหรือว่าติดสติ๊กเกอร์ติดโลโก้ของของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะฮะไปขับรถล้อมรถบัสที่เป็นตราไบเดนแฮร์ริสไว้ฮะ ที่เป็นตราของโจไบเดนแล้วก็กัมมาลาแฮร์ริสก็คือเป็นรถหาเสียงนั่นแหละนะฮะ มีการไปล้อมรถของไบเดนที่รัฐเท็กซัสทรัมป์โพสต์วิดีโอนี้นะครับ โพสต์วิดีโอนี้แล้วก็บรรยายว่า I love Texas ผมรักรัฐเท็กซัสจังเลยนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่คือที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางทีมงานของไบเดนเนี่ยก็ได้ส่งเอารถบัสที่เป็นรถบัสหาเสียงคันหนึ่ง ไปลงพื้นที่จากรัฐนะฮะจากเมืองซานแอนโตนิโอไปยังเมืองออสติน เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายที่คนในรัฐเท็กซัสจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้นะครับ ปรากฏว่าระหว่างเดินทางไปนั่นเองก็ไปเจอกับขบวนคาราวานของรถที่มีตั้งแต่รถยนต์รถกระบะเนี่ยนะฮะ เขาเรียกตัวเองว่า Trump Train Group คือเป็นคาราวานรถเนี่ยนะฮะวิ่งกันไปเป็นขบวนเลยแล้วไปบังเอิญเห็นรถหาเสียงของโจไบเดนพอดีคือโจไบเดนไม่ได้อยู่ในรถนะฮะแต่เป็นของทีมงานหาเสียงของไบเดน ระหว่างนั้นเองกับขบวนรถของทรัมป์นี้ที่รายงานข่าวบอกว่ามีมากกว่าหนึ่งร้อยคัน ก็ไปขับรถแล้วก็ล้อมรถบัสของไบเดนเอาไว้ย้ำนะฮะว่ามีเป็นร้อยคัน ไปล้อมเอาไว้แล้วเหมือนกับพยายามขับเบียดให้รถบัสของไบเดนเนี่ย ตกขอบถนนลงไปนะฮะกลายเป็นภาพเหตุการณ์ที่ทางทีมงานของไบเดนบอกว่า น่าหวาดวิตกอย่างมากแล้วกลัวว่าจะมีใครได้รับอันตรายหรือว่าได้รับบาดเจ็บขึ้นมาสุดท้ายทางทีมงานไบเดนถึงกับต้องเรียกตำรวจนะฮะ เรียกตำรวจมาพารถไปยังพื้นที่ปลอดภัยในขณะที่ขบวนรถของทรัมป์เนี่ยที่ทรัมป์ก็ไม่ได้ควบคุมโดยตรงนะแต่เป็นคาราวาน ที่สนับสนุนทรัมป์อีกทีหนึ่ง ก็ แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางสุดท้าย อีเวนท์ที่ตอนแรกจะมีการจัดขึ้นในวันนั้นของฝากฝั่งไบเดนก็ต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยายนะครับก็กลายเป็นว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ฝ่ายไบเดนบอกว่าเป็นความรุนแรงที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นเหมือนกับเป็นการข่มขู่คุกคามกัน ในรัฐเท็กซัสซึ่ง ปีนี้เนี่ยกลายเป็น swing state เดิมทีก็เป็นฐานเสียงของริพับลิกันนะฮะที่มั่นคงเหมือนกับรัฐจอร์เจีย เนี่ยฮะแล้วทรัมป์ยังจะเอาคลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทวีต มาโพสต์แบบในลักษณะให้กำลังใจหรือว่า ให้การสนับสนุนการกระทำในลักษณะคุกคามคนอื่นแบบนี้เหมือนกับไปบูลลี่คนอื่นนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ฮะ ด้วยลักษณะของความคิดเห็นฝ่ายทรัมป์ฝ่ายไบเดนที่ แตกแยกกันขนาดนี้แล้วเหมือนกับมองหน้ากันไม่ติด เขาก็กลัวกันว่าในวันเลือกตั้งจริง ไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะอีกฝ่ายที่แพ้เนี่ย อาจจะรู้สึกไม่พอใจ อย่างมาก อย่างเช่นโพลเมื่อเร็วๆนี้นะครับที่พบว่าผู้สนับสนุนของทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนเลยนะครับมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าถ้าเกิด คนที่ตัวเองเชียร์เนี่ยแพ้ขึ้นมา ตัวเองจะรับผลเลือกตั้งไม่ได้แล้วก็ประมาณสักสิบกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งสองฝ่ายบอกว่าจะลงไปประท้วงตามท้องถนนแล้วอาจจะใช้ความรุนแรงก็เป็นไปได้ ตอนนี้ครับหลายเมืองใหญ่ทั่วประเทศเลยอย่างเช่นที่นิวยอร์กที่กรุงวอชิงตันดีซีที่ชิคาโกที่เอ่อพอร์ตแลนด์ที่ซีแอตเทิลที่ลอสแองเจลิสเนี่ยนะครับต่างก็เตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ จลาจลที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันได้นะครับแล้วก็หลายรัฐเองตอนนี้ก็เตรียมกำลังตำรวจนะฮะรวมไปถึงทหารรักษาดินแดนมาเสริมด้วยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับรายงานข่าวที่บอกว่ายอดขายปืนฮะยอดขายอาวุธปืนในสหรัฐช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสูงทำสถิติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งนี้นอกจากจับตาผลแล้วจับตาสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังรู้ผลการเลือกตั้งด้วยครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ในเช้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ